สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูวิธีลวกหอยแครงในต่างแดนนะคะ หอยแครงนี้เราซื้อมาจากร้านไทยเขาแช่แข็งมานะคะ ว่าลวกอย่างไรให้น่ารับประทานนะคะ อันดับแรกเราก็จะนำหอยแครงที่ซื้อมาจากร้านไทยนะคะ ออกจากตู้แช่แข็งนะคะ แล้วก็มาแช่น้ำเย็นค่ะ ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ ตัวโตอยู่นะคะ น่ารับประทานค่ะ อยากกินมานานแล้ว ถุงนี้ก็ 150 โครนนะคะ คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ 400 กว่าบาทนะคะ ก็กินพอหายอยากค่ะ เราจะทานกับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราซื้อมาเช่นเดียวกันค่ะ เราจะไม่ปรุงค่ะ เหนื่อยตอนนี้ ขอใช้เทคโนโลยีนะคะ ซื้อปุ๊บ เทใส่ถ้วยจิ้มได้เลย อันดับแรกก็ต้มน้ำค่ะ หอยก็แช่น้ำเรียบร้อยแล้ว ล้างทำความสะอาด พร้อมลวกค่ะ พอน้ำเดือดเราก็เอาหอยลงค่ะ เราจะลวกประมาณ 2-3 นาทีเท่านั้นนะคะ ไม่นานค่ะ แล้วแต่ชอบอีกอะค่ะ บางคนชอบสุกนะคะ เราลวกประมาณ 2 นาที คนให้ร้อนให้ทั่วถึงค่ะ จะได้สุกทั่วๆ แกะออกมาตัวแรกสีอาจจะไม่น่ารับประทาน อันนี้ตัวต่อไปเลอะสีแดงค่ะ ใช้ได้เลย กินให้หายอยากค่ะ เดี๋ยวเรามาจัดจานเสิร์ฟกันเลยนะคะ พร้อมน้ำจิ้มค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ลวกประมาณ 2 นาทีเราว่าหอยกำลังน่ารับประทานนะคะ มาทานด้วยกันค่ะ น้ำจิ้มพร้อมแล้ว ซีฟู้ดอย่างดี ขอบคุณทุกท่านที่รับชมติดตามคอมเมนต์ไลค์แชร์นะคะ สวัสดีค่ะ